สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่ที่ช่องเสี่ยอาร์ม JO วัน official นะครับผมตอนนี้ผมเปียกหมดแล้ว <laughs> แต่ว่ามาซื้อซอยจุนะครับผมไปให้ทีมงานกันนะครับผมเอ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณพี่หญิงนะครับผมให้มาซื้อซอยจุนะครับผมผมจัดให้เลยนะครับพี่หญิงจากสเปนเนาะนะครับผมอ่าเดี๋ยวมาซื้อซอยจุนะครับไปให้ทีมงานแล้วก็พี่ๆหลายๆท่านนะครับผมอ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับผม
นี่กินอะไรครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับซอยจุหนึ่งพัน
ซอยฮะ
ซอยจุหนึ่งพันครับ
ไปกินไหน
อ่า
ไปกินเวที
ครับได้ไหม
ได้ได้ได้แต่แต่รอต้องรอเปียบนึงนะ
แล้วแต่จัดให้เลย ได้ได้ครับผมเปิดเอาซอยจุแล้วก็พวกคันแทได้ปะ
ได้ ถ้า ฮะ
อยากกินคันแทไหมครับ
อยากกินกระแทย่างหรือกระแทซอยจุ
ครับ คันเจคันแทย่างด้วยครับ
คันแทย่างไม่ได้เยอะดิ
ไม่เป็นไร
ได้ได้
ได้ครับ
รอแป๊บหนึ่ง
ได้จัดให้เนาะ
ไหนจัดให้
แล้วก็ซอยจุนะครับ
ครับผม
เอาค่ากันนั่นแหละครับพ่อ อืมพ่อจัดให้อันนี้ร้านประจำของเสี่ยนนท์แล้วก็บอสโจนะครับผม สุดยอดสุดยอด
วันนั้นอร่อยไหม
โคตรอร่อยเลย
เอามาหนึ่ง โอ้ยแม่เอาร้ายมันด้วย
เอาอะไรด้วย แล้วก็เอาอะไรเนี่ยทุบ
นะครับ
อันนี้เอาซอยจุหนึ่ง
หนึ่งพัน
หนึ่งหนึ่งพันอันนี้เอาพวกคันเทย่างมาผสมมาด้วยให้ให้อยู่ในเรทนี้
ย่าง ทั้งจุทั้งย่างรวมพันหนึ่งเนาะ
ครับแล้วก็เอาหมูเนื้อทุบต่างหาก
ใช่ เนื้อทุบต่างหากอีก เท่าไหร่
สักร้อยหนึ่ง
ได้ครับผม
เออ สุดยอดสุดยอดครับผมแล้วก็ข้าวเหนียวต่างหากมาเลย
จัดให้ ข้าวเหนียวห้าสิบ
ครับผม
ได้
สักสักสี่ เอาสักข้าวเหนียวสักร้อยหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวไปให้ที่ทีมงานด้วยนะครับผม
ร้อย ได้ครับผม
เอ
อย่าไม่ผิดหวัง
อ ไม่ผิดหวังแน่นอนเดี๋ยวนี่เดี๋ยวสแกนไว้เลยได้นี่
ได้ ให้เอาไปส่งนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาดีกว่า อ่าปาด
เอาที่ไปงาน
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
วันนั้นอร่อยเหรอ
อร่อยมาก
เนื้อ
โอ้วันนั้นก็มานั่งกินตรงนี้อีกแล้วห่อกลับไปอีก
อันนั้นแหละที่ห่อไปอร่อยไหม
แมนครับอร่อยอร่อยอร่อย
เนื้อ ได้ครับผม
อ่า แล้วก็เอาอันนี้ให้ด้วยนะไอ้เจียว
แก้วผม
เจียวขมกับเจียวแซ่บ
แก้วผมผม
ครับกับแซ่บดำ กับเปรี้ยวน้ำเออ <laughs> บอกว่าเป็นนะ <laughs> ขอบคุณพี่หญิงครับขอบคุณพี่หญิงมากๆนะครับผมขอบคุณที่ ให้ทีมงานนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปให้ทีมงานไทรถแห่ด้วยแล้วก็ไปให้พี่สอนหนุ่มทะเบียนด้วยให้เสี่ยเอ็มด้วยกินด้วยกันเนาะเออมวนมวนมันจังจังแสบเนาะ นี่นี่ อันนี้มันขาหมูป่ะจริง
คอหมู
เออคอหมู <laughs> เออ
คอหมูสำหรับย่างนี่ไง ร้านเราต้องใช้
สุดยอดสุดยอดวันนี้ก็คือ
คอหมูย่างต้องเป็นแบบนี้
วันนี้คึกคักเนาะปิดกี่โมงครับ
ปิดห้าโมงเหมือนเดิม
โอ้ โอเคโอเคครับขอบคุณมากๆโอเค เดี๋ยวมาเอา
เดี๋ยวจัดให้
ครับผมครับ ป๊าบสุดยอดสุดยอดครับ ขอบคุณพี่หญิง ครับผมเบอร์พี่น้อง รถสีดำครับผม นี่ อ่า อายะพี่น้อง ซอยจุ เดี๋ยวจะไปให้ทีมงานนะครับ ไทรถแห่แล้วก็พี่ๆอีกหลายคนนะโอ้ยมีซอยจุมี ย่างมีข้าวเหนียวโอ้ของครับ นี่แล้วก็มีเอ่อ หมูทุบเด็ดเด็ดเดียวโอ้อันนี้แก้วพี่น้องป๊าด ขอบคุณพี่หญิงจากสเปนด้วยเนาะอ่าปีเตอร์ขอบคุณพี่หญิงหน่อย
ขอบคุณพี่หญิงครับ
ขอบคุณมากมาก นี่ครับสุดยอดนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็ถึง สนาม เปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเอาของไปให้ทีมงานแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวชวนพี่ๆหลายๆท่านเข้าไปกินเนาะนะครับผมโอเคทุกคน ป๊าด นี่ครับปีเตอร์โซเชียล อ๋อโอเค
ไปกันเลย
ไหนชูหน่อย นี่ เรียบร้อยครับนี่ ซอยจุซอยจุ
แล้วบัดถึงไปเห็น รูปเขาแล้วบัดแชทไปเว้ากันอยู่ไหน
ไปแกะกินเลย
มาเว้า
ไป
อายคิดหัวใจแฟนใหม่เขา
แกะกินกันเลย โอ้นี่รอนตา ไปแกะกิน ปาดนี่ กินซอยจุวิวหลักล้านไหม
ขอบคุณกำลังใจจากแม่น้ำบุญด้วยกันละกันครับผมขอบคุณแม่นางน้ำเด้อพี่น้องทางร้อยเอ็ดตอนนี
เออเหนียว ซอยจุ
้
ขอบคุณมากมากโอ้
วันนี้ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยนะครับผม
ตับไหม นี่ย่าง ย่างคันเท คันเทคันเท เทให้นะ
บอกคือดอกมักบอกว่าอาย
สุดยอดสุดยอดไหนหาเจ้า
สถานะใดก็บ่ต้องไปว่าเอา
ข้าวเหนียวล่ะ
กัน แล้วคันอายไปเฮ็ดจังสันเจ้าหับได้ บ่
อ่า
หากกันหลายปานเล่นเฮ็ดได้
อ่า
คือบ่เว้าคือบ่คบกันต่อ
สุดยอดสุดยอด
คบกับอายแล้วจะทวนโทบ่ต้องเว้า
มามา
นำเขา
มามา
มันบ่มีหมายอยากให้แฟนไปเว้ากับแฟนเก่า ใส่ว่าสังเขา
มา
เอาไปเว้ากับเขาก่อน อันบ่ได้คือยังมันคือต้องพาไปเว้ากัน
คันเท
ท่านเป็นไอเจ้าสีจังได้หรือว่าเจ้าหัก
กินแล้ว
ตั้งไอ ขอบคุณอาจารย์พิพรบุรีรัมย์ด้วยนะครับผมคุณแอนคุณทำให้
น้อง ไหนวะ
ขอบคุณด้วยกันแล้วกันครับผมขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับผมพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผมขอบคุณเสียงปรบมืออาเอกนะครับผม เอาช่วงนี้ฝากต้อนเป็นผลงานตัวหลอกมาล่ำได้กันแล้วกันครับผมมวลเซลเซลกับทีมงานรถแห่รำแพงแรงตอนที่สองครับผมร้อยเพื่อนที่ใจครับพี่น้อง ที่เสียสละคนมีแผลใจ
ขอบคุณพี่หญิง พี่หญิงจากสเปน มามามา ปาเทียน
ภาพกำลังมันติดตา ก็ยังมีปัญญา
โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็
สัก
โอเคครับก็ฝากพี่น้องครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ
เพียงที่แอบอ่าน
ไปกินข้าวก่อนนะครับ คลิปนี้ขอบคุณพี่หญิงมากๆและขอบคุณพี่ทุกคนนะครับ
ผู้ว่า
รอดูคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
บอกใจ อีก